ครับสวัสดีครับนักศึกษาครับในวันนี้นะครับจะเป็นบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับการประกอบกิจการและการดำเนินงานในสื่อสมัยใหม่นะครับซึ่งสื่อสมัยใหม่นี้ที่เราคุ้นเคยกันก็คือจะเป็นสื่อที่ผ่านสื่อออนไลน์นะอย่างเช่น YouTube นะครับ Facebook นะ Line TV ต่างๆเหล่านี้ก็คือสื่อสมัยใหม่ที่มีผลและ เกิดผลกระทบกับ สื่อหลักก็คือสถานีโทรทัศน์ดิจิทัลโดยตรงสำหรับประเด็นศึกษาในวันนี้นะครับเราจะมาทำความเข้าใจในการดำเนินกิจการหรือการดำเนินงานในสื่อสมัยใหม่นั่นก็คือตัว Line TV ตัว Line TV เนี่ยจะมีคอนเซปต์ของ Partnership and Engagement โดยหลักการของ Line TV แล้วเนี่ยนะหลายคนบอกว่าการเกิดสื่อใหม่เนี่ยมักจะทำให้ตัวสื่อหลักก็คือช่องทีวีดิจิตอลเนี่ยแย่นะครับแต่ในคอนเซปต์ของสื่อใหม่ของ Line TV เนี่ยเปรียบเหมือนกับเป็นผู้นะครับ ใช้คำว่า ทำให้ทีวีรอดเป็นการเกื้อหนุนกันนะลักษณะของ Line TV นะครับก็จะมีในประเทศไทยนะครับแล้วก็ไต้หวันนะครับและจะกำลังจะขยายไปอีกหลายๆประเทศโดยใช้แอปพลิเคชัน Line นั่นเองนะครับคอนเซปต์ก็คือ Partnership and Engagement นะครับ ในคอนเซปต์ของ Line TV นะครับทำไมถึงเป็นสื่อสมัยใหม่ที่ทรงประสิทธิภาพและเกื้อหนุนกับสื่อโทรทัศน์ดิจิทัลในปัจจุบันเราจะมาศึกษากันนะครับ ตัว Line TV นี้จะมีแนวคิดนะฮะก็คือการดูฟรีดาวน์โหลดฟรีนะตัว Line TV นะครับโดยมีไอเดียก็คือ from one screen to multi screen นะครับลักษณะของเนื้อหาแบบนี้หมายความว่ายังไงก็หมายความว่าเป็นการ เซตคอนเซปต์ของตัว Line TV ที่ดูฟรีเนี่ยโดยการนำรายการจากหนึ่งหน้าจอไปสู่หลากหลายหน้าจอนะครับทั้งทางทีวีทางโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์และแท็บเล็ต ฉะนั้นจริงๆแล้วมันอาจจะอยู่ในทีวีนะคอนเทนต์นี้อาจจะอยู่ในทีวีแต่มันก็สามารถไปสู่ multi screen ได้ในโทรศัพท์มือถือก็ได้ถ้าคุณมี Line TV นะในคอมพิวเตอร์นะครับในแท็บเล็ตต่างๆที่คุณจะมี Line TV นะครับตรงนี้มันหมายความว่ายังไงก็คือมันขยายช่องทางในการเปิดรับได้กว้างขึ้นคอนเซปต์นี้ดูแล้วจะคล้ายๆกับทาง YouTube ใช่ไหมฮะอย่างคล้ายๆกับทางพวก Facebook นะครับแต่ตัว Line TV เนี่ยจะมีความแตกต่างจาก 2 แอปพลิเคชันที่กล่าวมาข้างต้น เพราะ Line TV เนี่ยจะมีลักษณะของการเกื้อหนุนหรือคล้ายคลึงกับตัวสถานีโทรทัศน์ในปัจจุบันพอสมควรนะครับเดี๋ยวเรามาขยายความกันต่อแต่เนี้ยคำว่า multi screen หมายความว่ายังไงหมายความว่าณปัจจุบันนะครับ ไลฟ์สไตล์ของคนนะครับใน 1 วันจากภาพที่กำลังเห็นอยู่เนี่ยมันมีการใช้นะครับหรือเปิดรับสกรีนที่ เปลี่ยนไปนะครับในอดีตเราอาจจะมีแค่โทรทัศน์กับวิทยุนะครับแต่ปัจจุบันมันมีสกรีนต่างๆเกิดขึ้นมากมายจากภาพที่เห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นช่วงจันทร์ถึงศุกร์นะเป็น weekday นะฝั่งนี้ก็จะคือ การใช้ชีวิตใน 1 วันนะครับ ด้านบนจะเป็นลักษณะของ activity ต่างๆนะครับในช่วงเวลาที่เป็นลูกศรก็คือตัว time ตัวนี้นะครับในรอบ 24 ชั่วโมงแล้วก็ตัวแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มก็คือช่องทางที่เขาใช้ในการเปิดรับข่าวสารจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนว่า เรามองกันที่ภาพรวมคร่าวๆก่อนนะครับ สื่อวิทยุจะมีน้อยนะสื่อวิทยุจะมีน้อยสื่อโทรทัศน์ก็เริ่มน้อยลงแต่ท่านจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเกือบทุกช่วงเวลาจะมีสื่อประเภท device เช่นพวกโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ต เข้ามาเกี่ยวข้องเกือบทั้งวันฉะนั้นมันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่าอิทธิพลของสื่อใหม่เนี่ยจะเข้ามากับรูปแบบหรือไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิตของคนในแต่ละช่วงวันเยอะมากนะครับ ลองดูช่วง 7 นาฬิกานะตื่นมานะฮะบางคนยังไม่ดูทีวีใช่ไหมฮะก็จะเปิดมือถือเช็คมือถืออาบน้ำอาจจะเปิดมือถือเปิดวิทยุฟังไปด้วยขับรถออกมานอกบ้านนะครับก็จะมีตัวนี้นะฮะ OOH OOH คืออะไรเดี๋ยวอธิบายนิดนึง OOH ก็คือ out of home นะครับหรือตัวสื่อที่อยู่นอกบ้านก็เป็นสกรีนอันหนึ่งเหมือนกันนะเช่นโฆษณาตามป้ายรถเมล์บิลบอร์ดโฆษณาในรถโดยสารพวกนี้ก็อีกเป็นสกรีนหนึ่งเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราดูภาพเต็มๆกันก่อนนะครับในช่วงเวลาช่วงกลางวันที่เป็นการ working day เนี่ยนะครับช่วงเวลา working นะ จะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยว่าตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนถึงประมาณเกือบ 6 โมงเย็นหรือ 4 โมงเย็นของช่วงเวลาของการ working เนี่ยนะฮะเราจะไม่ได้เปิดรับสื่อหรือแพลตฟอร์มที่เป็นทางด้านโทรทัศน์เลยนะครับสิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือโทรศัพท์มือถือนะคอมพิวเตอร์หรือตัวแท็บเล็ตนะ iPad ต่างๆนะครับแสดงว่าเนื้อหาต่างๆเหล่านี้นะฮะเวลาดูเราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนดูจากข้างบนนะเรากำลังทำงานอยู่ช่วงเวลานี้นะครับเราจะสังเกตเห็นชัดเจนว่าสื่อที่แนบเนื่องในทุกช่วงเวลาของเรามาเนี่ย ก็จะเกี่ยวข้องหรือสัมพันธ์กับพวกอุปกรณ์ device ต่างๆเหล่านี้นะครับมาถึงช่วงดึกช่วงเย็นนะครับโดยเฉพาะก่อนนอนจะสังเกตเห็นชัดเจนเลยว่าในช่วงแถวเรากลับบ้านมาแล้วเนี่ยนะฮะ activity ที่เรามีก่อนนอนก็คือการเล่นพวก LINE พวก Facebook Instagram หรือ YouTube ต่างๆนะครับภาพของสกรีนต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาว่านะครับโทรทัศน์มีการใช้น้อยลงนะครับจากภาพที่เราเห็นเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าการเปิดรับนะในแง่ของโทรทัศน์ดิจิตอลของกลุ่ม ผู้ชมวัยรุ่นเนี่ยมันเริ่มที่จะไม่ใช่ตัวเลขที่สูงแล้วมันมีการเฉลี่ยไปนะครับอย่างเช่นโทรทัศน์หรือทีวีดิจิตอลยังอยู่ที่ประมาณ 59.5% สูงสุดก็จริงแต่สิ่งที่ตามมาติดๆในช่วงนี้ก็คือเรื่องของสมาร์ทโฟนนะโน้ตบุ๊กแท็บเล็ต เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับหรือแม้แต่ตัวสมาร์ททีวีต่างๆเหล่านี้นะครับก็คือจะต่อระบบออนไลน์ไว้ได้นะภาพที่ปรากฏก็คือสัดส่วนมีความใกล้เคียงกันมากถ้าเรารวมในสื่อที่เป็น device ต่างๆนะครับก็คือสมาร์ทโฟนโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตเนี่ยนะครับ3อันเนี่ยเข้าด้วยกันเนี่ยยอดก็มีจำนวนใกล้เคียง หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำของการที่มีคน ใช้มากนะครับ ตัวเลขรวมกันแล้วมันเกินร้อยเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ารวมแล้วเกินร้อยแล้วผิดนะไม่ใช่นะมันหมายความว่าคนหนึ่งคนอาจจะมีโอกาสในการรับชมโทรทัศน์การรับรู้ตราสินค้านะในโทรทัศน์ ของกลุ่มเป้าหมายอาจจะบางคนอาจจะเห็นพวกนี้ผ่าน2อันเลยนะครับเช่นดิจิตอลทีวีหรือสมาร์ทโฟนด้วย ภาพที่ปรากฏตรงนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า อุปกรณ์ทางด้าน device หรือสื่อใหม่เข้ามาเกี่ยวข้อง LINE TV ก็เลยเล็งเห็นตรงนี้นะครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยพฤติกรรมอะไรบ้างที่จะเกี่ยวข้องกับทำให้ LINE TV เป็นที่นิยมได้นั่นก็คือคนส่วนใหญ่ใช้สมาร์ทโฟนหรือ device ต่างๆเหล่านี้นะแท็บเล็ตต่างนี้เพื่ออะไรนั่นก็คือเขาจะใช้ในแง่ของการชมรายการย้อนหลังนะครับ พฤติกรรมของคนจะเปลี่ยนแล้วนะฮะใน ข้อมูลตรงนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากก็คือในการสำรวจนะครับ การชมย้อนหลังนะพฤติกรรมการชมรายการโทรทัศน์ย้อนหลังเนี่ยมีสัดส่วนมากถึง 85.8% นี่คือแนวคิดของ LINE TV ว่าเอ๊ะคนเนี่ยในเกือบ 100% เนี่ย ตั้ง 85 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะนิยมดูรายการย้อนหลังแสดงว่าการนั่งหน้าจอเพื่อดูในรายการตามผังรายการเนี่ยอาจจะไม่ใช่พฤติกรรมหรือไลฟ์สไตล์ของคนอีกต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดูผ่าน YouTube มีถึง 73% นะครับ LINE TV 36% นะ Channel เว็บไซต์ต่างๆ 22.3 นะครับแล้วก็พวกแอปพลิเคชันต่างๆหรือผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ลดหลั่งลงมาแต่จากสถิติตรงนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าคนเนี่ยมีพฤติการการชมรายการย้อนหลังค่อนข้างสูง LINE TV เลยนำแนวคิดนี้มานะครับโดยการศึกษาวิเคราะห์ผู้ชมเนี่ย นะในสถิติของการรับชมเนี่ยจะพบว่าส่วนใหญ่รายการที่เปิดรับชมนะครับของคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะเน้นเรื่องของความเป็นบันเทิงนะละครภาพยนตร์ไทยหรือภาพยนตร์ต่างประเทศการ์ตูนซีรีส์ต่างๆซิทคอมเรียลิตี้ดนตรีประกวดร้องเพลงเกมโชว์แต่ที่ท้ายๆเลยก็คือพวกสารคดีเชิงข่าวนะครับพวกสารคดีต่างๆฉะนั้นภาพที่เราปรากฏตรงนี้นะครับ มันมองได้ชัดเจนเลยว่า ถ้าคนดูรายการย้อนหลัง ก็ต้องเน้นเป็นในเรื่องบันเทิงนะครับ เพราะมีสัดส่วนของการ รับชมรายการย้อนหลังผ่านนะครับdevice ต่างๆมากขึ้นนะครับ แล้วก็พบว่าพฤติกรรมการรับชมส่วนใหญ่มันเน้นไปที่กลุ่มเป้าหมายตามไลฟ์สไตล์แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นคำตอบ LINE TV ได้ศึกษาแล้วนะครับ โดยเอาข้อมูลของการวิเคราะห์นะครับ ก็พบว่านะฮะก็พบว่า มันมีถึง 75% เป็นช่วงอายุตั้งแต่วัยทำงานนะครับ ก็คือ 18 ถึง 35 ปี โดยแบ่งคนเป็นคนที่ชมย้อนหลังเนี่ย ก็คือในผู้ชมคนย้อนหลังที่มีจำนวนเยอะๆเนี่ย 75% เป็นคนทำงานเลยเนี่ย จะมีผู้ชายสักประมาณ 35% นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงเลย 65% ฉะนั้นแนวคิดของ LINE TV ก็กำลังมองพฤติกรรมการชมย้อนหลังนะครับ ดูรายการในแง่บันเทิง และมองกลุ่มเป้าหมายที่ส่วนใหญ่เน้นหนักไปทางด้านเพศหญิงด้วยนะครับ เป็นหลักนะฮะ แล้วก็เป็นคนในวัยทำงาน เกิดอะไรขึ้นนะครับLINE TV ก็เลยเกิดขึ้นโดยมองสิ่งต่างๆ ที่เราพูดกันมา มันคือไลฟ์สไตล์ และความต้องการของคนภายในประเทศ LINE TV เนี่ย นะครับ มีลักษณะของผู้ใช้งานนะครับ โดยเน้นว่ามีถึง 230 ประเทศนะ เฉพาะ LINE ก่อนนะฮะ เยอะเลย ฉะนั้น LINE TV ก็คือ 10 ล้าน LINE คิดเป็นถึง 30.3% ฉะนั้นใครที่มีแอปพลิเคชัน LINE นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เกือบ 30-40% เนี่ย ก็คือ 10 ล้านจาก 33 ล้านเนี่ย ก็คือคิดเป็นเกือบ 30% เนี่ยนะฮะ ติดตั้ง LINE TV ในตัว device ของเขาด้วยนะ สิ่งต่างๆเพราะเขากำลังมองตรงนี้ว่าจากพฤติกรรมของการชมรายการย้อนหลังเยอะๆเนี่ย มันเลยทำให้เกิดผลดังนี้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่ LINE TV กำลังนำแนวคิดต่างๆ เหล่านี้นะครับ มาทำให้เกิด แอปพลิเคชันหรือช่องทางในสื่อสมัยใหม่ที่เรียกว่า LINE TV แนวคิดเขาอันแรกน่าสนใจมากก็คือ เขาบอกเลยว่าความยิ่งใหญ่ของ prime time จะลดตัวลงละนะครับ เพราะสื่อออนไลน์หรือสื่อใหม่เนี่ย มันจะ ตัดเลยข้อจำกัดเรื่องเวลาออกไป เราไม่ต้องนั่งเฝ้าหน้าจอแล้ว ขอให้เรามี device หรืออะไรต่างๆนะครับ อุปกรณ์พกพาได้เนี่ย เราก็สามารถที่จะ ดูได้โดยเป็นการดูย้อนหลังได้อย่างง่ายดายและสิ่งหนึ่งที่ LINE TV ทำเสมอก็คือการลงรายการย้อนหลังแบบทันทีทันใดหลังจากตัว on air ในทีวีนั้นจบลงนะครับ หลักการของเขาก็คือข้อนี้วิดีโอย้อนหลังจะอัปโหลดนะครับขึ้นออนไลน์หลังจากจบจากจอโทรทัศน์เพียงไม่กี่ชั่วโมงผู้บริโภคนะครับได้เปลี่ยนไปแล้ว ฉะนั้นจริงๆแล้วเขารอได้นะครับเขารอได้ หรือเขาไม่ได้ดูในช่วงเวลาที่ on air ในทีวีเขาก็ ไม่กังวลอีกต่อไปเขาสามารถที่จะมาดูย้อนหลังได้ใน LINE TV นะครับจึงเป็นหน้าที่ของผู้ประกอบการนะครับตามวิชาของเราที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยต้องตามให้ทันผู้บริโภคนะครับสิ่งสำคัญที่สุดของ LINE TV ก็คือจับจุดนี้เลยก็คือการวิจัยผู้บริโภคนะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากซึ่ง LINE จับจุดนี้ทำให้เกิด LINE TV ขึ้น ที่มาจากความต้องการของผู้บริโภคหลักเลยฉะนั้นหลักการง่ายๆของ LINE TV ตรงนี้ก็คือการวิจัยผู้บริโภคว่า 1 ผู้บริโภคเนี่ยมี สกรีนเยอะขึ้นนะครับไม่ได้มีจอโทรทัศน์อย่างเดียวมีทั้งจอโทรศัพท์จอคอมพิวเตอร์จอมือถือ ขออภัยมีจอโทรศัพท์มือถือจอคอมพิวเตอร์จอ device tablet นะครับ2คนส่วนใหญ่ที่มีอุปกรณ์พวกเหล่านี้จะใช้ในการดูย้อนหลังเป็นกลุ่มคนในวัยทำงานนะครับเน้นรายการบันเทิง LINE TV จึงได้เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับตั้งแต่ปี 2014 จนมาถึงช่วงนี้นะครับก็มีอัตราการเติบโตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับสูงขึ้นมาเรื่อยๆโดยเฉพาะในปี 2015 เนี่ยนะครับมีอัตราการเติบโตนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนที่ 1 เดือนที่ 2 เดือนที่ 3 อย่างก้าวกระโดดเลยนะครับ เอาละครับแล้ว LINE TV กำหนดนะฮะลักษณะของการรับชมยังไง จริงๆ LINE TV เป็นโมเดลนะครับไอ้ตรงนี้ต้องจำให้ดีเลยเป็นลูกผสมระหว่างสถานีโทรทัศน์กับ YouTube จะไม่เหมือน YouTube 100% และก็ไม่ได้เป็นสถานีโทรทัศน์ 100% ซึ่งถามว่ามันคืออะไรมันคือข้อดีของ LINE TV ที่ทำให้คนที่สามารถรับชมมีความรู้สึกเป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะครับส่วนที่คล้ายกับสถานีโทรทัศน์ก็คือมันจะมีการจัดผังรายการไว้นะครับเป็น playlist ต่างๆให้เข้าดูได้ในขณะเดียวกันก็จะคล้ายกับ YouTube นะครับโดยการดูย้อนหลังได้นี่คือจุดเด่นนะครับนี่คือ ดูเป็นสิ่งที่ สามารถทำให้ผู้ ชมเนี่ย นะฮะเกิดความคุ้นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นผังรายการที่ลงไว้ให้นะหรือลักษณะของการดูย้อนหลังได้แบบ YouTube นะครับ โอเคซึ่งหลักการตรงนี้จะแตกต่างจาก YouTube อยู่อย่างหนึ่งก็คือ YouTube เนี่ยจะเป็น user generate content ใช่ไหมฮะเป็นคนที่เป็น YouTuber ทำแต่ LINE TV เนี่ยจะเป็นเหมือนสถานีโทรทัศน์ก็คือสถานีโทรทัศน์หรือทาง LINE TV เป็นคนกำหนดนะครับรายการให้หรือผลิตรายการให้ดูนะครับมันจะไม่เหมือน YouTube ที่ใครก็ผลิตรายการได้โดย LINE TV เนี่ยมีการนำเสนอรายการทั้งผลิตเองนะครับแล้วก็มี partner แต่ที่เขาเน้นที่สุดก็คือพันธมิตรนะครับของ partner ก็คือ หลายช่องที่เป็นความบันเทิงต่างๆช่องวันนะครับ GMMTV ไทยรัฐทีวี GDH นะพวกหนังต่างๆก็จะมีนะซีรีส์นะครับ PPTV พวกกีฬานะ Woody World นะก็จะเป็นพวกรายการ talk ช่อง 8 นะครับรายการพวก Variety Talk Show ต่างๆ Workpoint True Vision แล้วก็ทางช่อง 9 MCOT นะครับจากสิ่งต่างๆเหล่านี้จะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยว่า รายการที่มาจากพันธมิตรของ LINE TV ที่อยู่ในช่อง LINE TV เนี่ยมันจะมีคุณภาพทางการผลิตในระดับมาตรฐานของโทรทัศน์ดิจิทัล ซึ่งมันจะแตกต่างจากตัว ช่อง YouTube ที่เป็นยูทูบเบอร์หรือ ตัว user ทำซึ่งบางทีคุณภาพในเชิงการผลิตรายการยังไม่ได้มาตรฐานนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่คนชม LINE TV พบเห็นชัดเจนก็คือ เนื้อหาหรือคอนเทนต์ดูมีลักษณะมีความเป็น professional หรือความเป็นมืออาชีพสูง เพราะเขานำคอนเทนต์ของพันธมิตรต่างๆ เหล่านี้นะครับ มาจัดเป็นผังรายการใน LINE TV นั่นเอง นะครับเราลองยกตัวอย่างดูกันสักนิดหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่น รายการเหล่านี้จะถูกผลิตและ on air อยู่ในช่องนะครับ แล้วก็บางส่วนก็มานำเสนอใน ช่องด้วย LINE TV ด้วย อย่างนี้เป็นต้นเมื่อรายการนั้นจบก็จะมีการ rerun ขออภัยครับไม่มีรายการให้มาชมย้อนหลังได้เลยนะครับบันเทิง108 The Guest ตีสนิทคนดังนะครับหรือแม้แต่รายการประเภทบันเทิงพวก contest ต่างๆ ตรงนี้ซึ่งเป็นรายการที่สร้างเรตติ้งหลักของทางช่องทีวีดิจิตอลก็จะบรรจุลงในผังรายการของทาง LINE TV ด้วยรวมถึงละครด้วยนะครับ ปากโป้งรายการประเภททอล์กโชว์นะครับ บางช่องนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับเชิงเนื้อหาที่เป็น ซีรีส์ละครต่างๆนะฮะอันนี้ก็ on air ทั้งใน LINE TV นะครับแล้วก็ on air ทั้ง ตัว สถานีหลักด้วยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์อย่างละเอียดอีกว่ามันเป็นลักษณะไหนกันบ้างนะครับก็มีหลายๆส่วนที่ คุ้นเคยอันนี้ก็จะอยู่ใน LINE TV หมดเลยโดยเฉพาะ GMM TV จะเน้นพวกซีรีส์ต่างๆนะครับเจาะกลุ่มวัยรุ่นนะพวกนี้จะเจาะกลุ่มวัยรุ่น ก็ตรงตามสิ่งที่เขาวิจัยมาแล้วนะครับว่าคนวัยทำงานหรือวัยรุ่นรักที่ต้องเลือกนะรักต้องเลือกอย่างนี้เป็นต้นนะครับมิ้นกับมิวพวกนี้ก็เคยออกทางช่อง GMM นะครับ O Negative เดี๋ยวเราจะพูดถึงกรณีพวกนี้อีกนะครับ เอาละครับนอกจากนั้นก็จะมีทาง Workpoint นะ Workpoint ส่วนใหญ่ก็จะเน้นพวกรายการที่ฮิตๆอยู่นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกเกมโชว์นะครับหรือเป็นปริศนาฟ้าแลบอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ เอาละครับ พันธมิตรของ LINE TV ด้านบันเทิงนะอันนี้ก็ผ่านไปแล้ว ทางด้านค่ายเพลงก็มีนะฮะพวกลักษณะของตัวคอนเสิร์ตหรือมิวสิกวิดีโอต่างๆก็สามารถนำเสนอผ่านทาง LINE TV ได้